สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับกับผมชีระผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับซึ่งคลิปในวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารด้านความปลอดภัยของ 3CX ล่าสุดนะครับเรื่องของ Desktop App Build นะฮะ 12.12.425 นะครับซึ่งออกประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอไปที่ website ของ 3CX นะฮะเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้ถูกประกาศโดยภายใช้ชื่อของคุณนิกกาเลียนะฮะซึ่งเป็น CEO ของ 3CX เองนะครับ ว่าตอนนี้เขาได้มีการ launch นะฮะตัว เวอร์ชันล่าสุดที่แก้ปัญหาเรื่อง malware ออกมาแล้วนะครับ โดยเวอร์ชันนี้นะฮะได้รับการตรวจสอบโดย Advisor Mandiant นะฮะหรือว่าหน่วยงานองค์กร ด้านความปลอดภัยทางอินเทอร์เน็ตระดับโลกนะครับ ที่เป็นบริษัทลูกของ Google ที่ชื่อว่า Mandiant นะฮะตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการเปิดให้ใช้งานนะครับ ชื่อเวอร์ชันนะฮะ 12.12.425 นะครับ แต่ว่าทางนี้ก็ยังแนะนำนะฮะทางคุณนิกเลียก็ยังแนะนำว่าแนะนำให้ใช้ตัวเว็บแอปพลิเคชันหรือว่า Native Web App อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เงื่อนไขเดิมนะครับ ก็แนะนำให้อัปเดตนะฮะ เวอร์ชันของเซิร์ฟเวอร์ของ 3CX ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด นะครับ ตอนนี้ก็มี patch ที่แก้ปัญหาออกมาแล้วนะครับ ก็คือ ให้ผู้ใช้งานทั้งหมดที่ใช้งาน Desk นะฮะที่ยังต้องการใช้งานตัว Desktop App ของ 3CX ก็ให้มาใช้เป็นเวอร์ชันนะฮะ 12.12.425 นะครับ แล้วก็ Smart Life เองก็แนะนำให้อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ส่วนท่านลูกค้าผู้ใช้งานท่านใดนะฮะต้องการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์หรือสอบถามวิธีการติดตั้งตัว Desktop App เวอร์ชันล่าสุดนี้สามารถติดต่อผ่านช่องทางโทรศัพท์ทาง call center ของเรานะฮะ 021055456 หรือผ่านช่องทาง Line OA ก็ได้นะครับ คือ Line @ นะฮะ support smart life นะครับ ก็ถึงตรงนี้ก็ ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของ 3CX นะฮะเวอร์ชันวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงสุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe Channel กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากเรานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ